สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ เอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะ มื้อนี้ก็พามาเลาะโคกเลาะเขาคือเก่าละค่ะว่าสิพามาเลาะเบิ่งเห็ดเผาะเนาะ หลังจากมื้อนั้นเราได้เห็ดเผาะไป ยังไข่น้อยๆขาวๆอยู่ค่ะมื้อนี้ก็เลยว่าสิพามาลุ้นเบิ่ง ว่าสิหมานบ่สิได้บ่เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสที่แปดนะคะเดือน พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะพี่น้องเอาลืมหอดเดือนนะคะ ไปไปลุ้นไปตามกันข้างในเรื่อยๆคือเก่าละค่ะไปค่ะ โอ้เห็ด เพาะชุดแรกแหกหมานค่ะในมื้อนี้ <laughs> ในมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เนี่ย ว้าว พอแล้วพอแล้ว เคลียร์ไหมยายเคลียร์เคลียร์ เก็บก่อน หนึ่ง สองสามสี่ หาไข่ <laughs> ชุดแรกหาไข่ โอ้ยเบิ่งจ้ะ ยังไข่หน่อยๆอยู่ โอ้แฝบซ้ำเอาไปได้เอาได้ไข่เดียว ปล่อยเร็วค่ะไข่นี่ โอ้เคลียร์ตกใส่เนาะ <laughs> ไข่เอาลงแรงอยู่ค่ะ มึงเนี่ย ว้าย แม่มันอ่อนอ่อน โอ้อันนี้เนาะ อ่อนดีดี มึงอันนี้ค่ะ ฮั่น มีอีกวะ เอานี่ก่อน โอ้ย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 
เที่ยจนฟ้าปิ้นยังบ่เห็น
เก่งรวมกันอีกมันวะ หาตะไคร่ร้อยๆเลยค่ะมือนี้ เคลียร์เคลียร์มันก็บ่เห็นนะพี่น้อง ก็เลยหาเก็บเอาตะไคร่ร้อยๆบ่แม่น ขอไข่เดียวนี่ค่ะ อุ้ยนี่ นี่ อุ้ยนี่นี่นี่ อุ้ยอันนี้เปล่า งามงามค่ะเดี๋ยวใส่น้ำมันเคลียร์ค่อย เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน โอ้ยามเคลียร์กับบ่พอค่ะพ่อตั้งแต่สิ มันก็ยังไข่หน่อยอยู่นะคะแต่คือมันพอแกงอยู่ก็เลยเอาเนี่ย หน่อยก็ได้ หน่อยก็บ่ได้หน่อยแห้งนะคะ ล้างได้อยู่ <laughs> เห็ดเผาะ โคกนี่ เห็ดเผาะแรกของปี ยังหาตะไคร้ลอยนี่นะเฮา บ่ได้อันนี้ดอก เดี๋ยว โอ้เบิ่งอยู่นี่ค่ะ พี่ พี่อีกดอกหนึ่ง ได้สี่ดอกได้ยายค่ะ งามงาม พออีกแล้วค่ะเบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งข้างๆก่อน มีหมู่บ่ บ่มีค่ะบ่มี <laughs> บ่มีบ่มี มีสี่ไข่ เว้ย สวยงามค่ะค่ะ โอ้ไข่นี่ขาวขาวมึงเนี่ยโอ้โหมีอีกไข่หนึ่งไข่น้อยๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แค่อีกก่อนค่ะแค่อีกก่อน แค่มีหมูมีพวก ขาดครึ่ง เห็นมั้ยน่ะ ขาดครึ่งขาดกลางเลยค่ะ ว้าพี่อีกไข่หนึ่ง เห็นไหมคะ ชิบนี่ หายก่อน ใส่กระตาก่อน ต้องขวดต้องครวด ขาวจั่วขาวจั่ว เคลียร์ขึ้นค่ะบ่เห็น อืม นี่ค่ะ นี่ โอ้อันนี้เฝ้า จ้ะพี่น้องก็มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้กันเลยเนาะค่ะสาวแพรวก็มาฮอดบ้านแล้วค่ะบ่ได้สรุปผลงานทั้งคู่ให้เบิ่งเลยเนาะค่ะมื้อนี้ว่าสิบ่ลงคลิปให้เบิ่งดอกเนาะค่ะเพราะว่าเห็ดมันบ่หลายแต่ว่าสาวแพรวอดบ่ได้เนาะ นี่แหละค่ะผลงานของเฮาเห็ดเผาะโคกบ้านสาวแพรวเนาะออกซ้ำนี่ค่ะออกห่างๆบ่ออกหลายเนาะค่ะแล้ว โคกก็ซุ่มดีอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่า <laughs> ขี่รถลงมาแหงเบิดเลยค่ะเห็ดก็อยากมีอ่อนมีแก่เนาะอันนี้แพรวก็คิดว่าเริ่มแก่แล้วเนาะค่ะ มันห่างแห้งเนาะค่ะพี่น้องมองใดที่แพรวคิดว่าแพรวเคยเอาแล้วแพรวก็ไปเบิ่งก็บ่ได้เนาะค่ะก็ได้ซ้ำนี่ก็พอได้ป่นได้แก้วเนาะคะพี่น้องเนาะเอ้าสำหรับคลิปนี้แพรวก็สิพอซ้ำนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำแน่เด้อค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ